เอาเพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนกับผม มื้อนี้ขี่ไม่แนวทางรัฐบาลไทยสูตรเด็ดเนาะพี่น้อง สูตรเด็ดไม่เคยพลาดเลยพี่น้องเด้อหวยเด็ด งวดวันที่สิบหกกันยายนนั่น เลขวิ่นอันหนึ่งกับสองเลขประกบนี่ก็คือ ห้าหกเจ็ดอันนี้คือเลขประเลขประกบแต่มันก็มานับกันได้เด้อพี่น้องเนี่ย มานับกันได้แต่มันบ่มาหรอกว่ามื้อนึงอัน ให้วิ่งหนึ่งกับสองเด่นที่หนึ่งบ่เข่าพี่น้องมาเข่าตัวร่องก็คือ หกสองสองหกเนี่ยแอดให้บนล่างไปกลับได้อพี่น้องเลขเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลัก สูตรมันบ่ได้ปักหลักเนี่ยมันมาเข่าเนี่ย เข่าเป็นตัวกลับ มันเข่าเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเข่าเป็นตัวกลับ มาเน้นพี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพี่ แต่ว่างวดมื้อหนึ่งอันมักแห้งแห้งพี่น้อง มักหนึ่งเจ็ดแห้งคัก หีดตัวเดียว ลอตเตอรี่ก็หีดแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดจังไดมาออกสามเจ็ดเนาะ มักหนึ่งแห้งงวดมื้อหนึ่งอัน หรือสิมางวดนี้ก็บอกบ่ได้ได้อพี่น้องได้อหนึ่งนี่ งวดมื้อหนึ่งอันมักหนึ่งแห้ง สองนี่เป็นตัวร่อง เลขวิ่งกับเข่าสองจับคู่ก็ถือว่าเข่าเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับนะ ก็คือกันนะเห็นบ่เลขวินนะ บาดนี้งวดนี้นี่สูตรหนึ่งกับสองพี่น้อง สูตรหนึ่งกับสองนี่มันได้นะได้พี่น้อง สูตรหนึ่งกับสองนี่มันได้งวดนี้มันได้แปดเด้ ได้แปดกับเก้านี่ ได้ในงวดที่แล้ว นี่งวดที่แล้วมันได้ สี่ห้าหกนี่โอ้ยห้าหกเจ็ดนี่ห้าหกเจ็ดนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างเนี่ยหกกับมาบนหกหกสองนี่ ถ้าไปวิ่งนี่มันได้สองเด้งด้วยพี่น้องนี่ แล้วก็เจ็ดนี่ก็มาล่างสามเจ็ด งวดนี้มันก็ได้หนึ่งสองสาม เห็นบ่งวดอันนี้ มันก็มาสองนี่เห็นบ่มันก็เลยเป็นตกกลับนี่ ก็เลขบ่ได้ปักหลักกับบนล่างไปกลับแล้วพี่น้อง เบิ่งอันของอัน สถิติของมันมันก็เข้าดีเดือนดีที่พี่น้องเห็นบ่ มันก็เข้าดีเดือนดี อืม สูตรหนึ่งสองสามเห็นบ่ สูตรมามืดนี่เข้าดีที่พี่น้องเนี่ย อันนี้คือสูตรมามืดได้พี่น้องเนี่ย เข้าดี รุดยาก นี่สูตรนี่รุดยากเนี่ย สูตรนี่แต่ว่าสูตรนี่อยาก จะผิดแน่ผิดอยาก สองงวดสามงวดก็มาผิดแน่นี่พี่น้อง นี่มันก็ เข้าดีอยู่พี่น้อง เดินดีอยู่ เอามาเบิ่งน้ำกัน จับคู่ออกมาก็ได้หกคู่หกหาง ก็คือให้เบิ่งกันล่ะงวดวันที่หนึ่งตุลา หนึ่งตุลา งวดมื้อหนึ่งอัน มักหนึ่งเจ็ดคัก เลขวินนี่มาน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อเลขวินนี่มาน้ำกันได้ แปดกับเก้าก็มาน้ำกันได้ หนึ่งกับสอง สามกับหนึ่งสี่ก็มาน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง เพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ สี่อย่าสงสัยอย่าถามเด้อ พอเพชรก็ยังใส่กำไรหลายแต่ เพราะว่ามันเหลือสองอันเนาะพี่น้องเนาะแอดไปปูศิวัดปูศิลามา ก็ไปมาสองรอบแล้วเนาะพี่น้องเนี่ย เหลืออยู่สองอัน เอฟซีบูซ่าไปหมดแล้วเหลืออยู่สองอัน ก็เลยใส่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยใส่ อย่างคือใส่กำไรหลายแท้ที่ว่าเด้ ไปวัดปูศิลามา เห็นบ่ เอฟซีเพิ่น เอาไปหมดละ เด่นเก้าแล้วพี่น้องระวังแปด เด่นเก้ารองแปดเห็นบ่บางหนึ่งหันเด่นหนึ่ง งวดวันที่สิบหกกันเด่นหนึ่งร่องสองมันมาเข่าตัวร่อง ระวังแปดได้พี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลน งวดมือหนึ่งบ่ได้เข่าตัวเน้นเด้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง คือเก่าพี่น้อง แปดสาม คือเก่าพี่น้องกะ หกคู่คือเก่า ถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เน้นเก้าสาม เน้นเก้าสามกับแปดสามสองคู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ว่าเน้นติดสาม ติดให้ว่าเน้นติด เก้าติดแปดนั่นแหละก็ติดสามนั่นล่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อสูตรก็ให้เบิ้งละให้เบิ้งหลายรอบเลย เอฟ ซี เอาทองเก่ามาให้เบิ้งไว้อีกละ หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดเพชรพารวย เลขวิน แปดเก้าหนึ่งสองสาม วิ่งแปดกับเก้าเน้นเก้าเด่นเก้ารองแปดเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เน้นเก้าสามแปดสามนะพี่น้องได้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง โชคหมานกันสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม